ศาลประจำเมืองเซี่ยงไฮ้ของจีนได้ประกาศยกเลิกคำสั่งระงับการขาย ไอแพด เนื่องจากบริษัท แอปเปิล เป็นผู้ชนะคดีจากการฟ้องร้องของบริษัทโปรวิลซึ่งก็เป็นบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ของจีน ด้านทนายความของบริษัทไอแพด
办的为谁办的为患，
ได้ให้เหตุผลว่า
到今天，
บริษัทโปรวิลแทบไม่มีการผลิตหรือจำหน่ายสินค้าในชื่อ
我们只是在根据
ไอแพด แต่อย่างใด
中国的法律来维来维护
แต่ขณะที่การผลิตและจำหน่ายเครื่อง ไอแพดของบริษัทแอปเปิล
我们的权益，路上报百亿几百亿啊，事实上呢，
สามารถเพิ่มการจ้างงานและสร้างรายได้แก่ประเทศจีนจากการเก็บภาษีเป็นจำนวนมหาศาล
我们公司并没有这样的一个
ก่อนหน้านี้บริษัทโปรวิลได้ฟ้องร้องบริษัทแอปเปิล
要求，这是属于专业人士的一个。
ในข้อหาละเมิดสิทธิบัตร เนื่องจากบริษัท แอปเปิล ได้ขาย ไอแพด ในประเทศจีน ทั้งๆที่บริษัทโปรวิลได้จดทะเบียนสิทธิบัตรในการใช้คำว่า ไอแพด เป็นชื่อสินค้ามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นอกจากนี้บริษัทโปรวิลยังได้เรียกร้องให้หน่วยงานศุลกากรของจีนระงับการส่งออกรวมถึงการซื้อขายเครื่อง ไอแพด ภายในประเทศ อย่างไรก็ตามบริษัทโปรวิลกลับเป็นผู้แพ้คดีต่อบริษัท แอปเปิล จากการตัดสินครั้งล่าสุดของศาลเมืองเซี่ยงไฮ้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้นะคะ บริษัทโปรวิลเป็นผู้ชนะคดีจากคำตัดสินของศาลประจำเมืองเซินเจิ้น อย่างไรก็ตามบริษัทโปรวิลยังคงพยายามฟ้องร้องบริษัท แอปเปิล โดยขู่ว่าจะยื่นเรื่องให้แก่ศาลของสหรัฐอเมริกาเป็นผู้พิจารณาคดีหลังจากนี้ค่ะ